เหล่านี้สนับสนุนกำแพงให้เกิด
ชช้างนครนายก 3769 รถกลุ่ม
Festival 2024 ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้
กล่าวรายงานนะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ 1 เมืองท่องเที่ยว 1 ประสบการณ์ท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุง แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติต่างแม่พี่น้อง ชาวไทยเราได้มาท่องเที่ยวเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นเมืองเก่า ที่จะ ประสบสำเร็จได้ ก็เป็นนิมิต
หลังเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยไหมคะท่านจะกดทันไหมนะคะ 2 1 ฉีดได้เลยค่ะ นะคะถือว่าเป็นภาพความสวยงามมากค่ะนะตอนนี้ใครมือว่างสามารถปรบมือได้เลยนะคะและต้องบอกว่าเป็นการเปิดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะไปผู้ชุดใช้ ว้าว
และตอนนี้
ตอนนี้ค่ะนะคะท่านประธานของเรานะได้วาดภาพนะคะเหมือนที่น้องๆศิลปินของเราค่ะนะอยากวาดอะไรลงบนภาพ คิดว่าท่านประธานในพิธีกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะพร้อมเปิดแล้วนับ 5 4 3 2 1
4 3 2 1
เอาเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะ
นี่ถือว่าเป็นภาพ street art ในงาน art แบบนี้เลยนะคะ
สถานที่ด้านบนเวทีนะคะและตอนนี้เลยค่ะสำหรับผู้ปกครองตัวเล็กๆเลยนะคะซึ่งดูไปดูมาแล้วเนี่ยคุณครูอาจจะน่าปวดหัวสักนิดหนึ่งนะคะเพราะดูจากหน้าค่ะตามจุดต่างๆมาดูกันค่ะได้เห็นเป็นน้องๆตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมถือว่าจัดหนักจัดเต็มและฝีมือที่ตามมาก็ไม่น้อยเช่นกันค่ะ
ถ้าไม่มี ใช่นะคะตอนนี้เราก็จะมาทดสอบสมรรถภาพด้านบนเวทีกันด้วยนะเพราะดูจากค่ะระนาดที่วางระวังตามจุดต่างค่ะ ไม่มีถ้าอยู่ป.1 มีไหมคะ
ได้เลยนะคะยินดีนะคะแวะกันก่อนนะคะครัวคุณต๋อยมาเองนะคะแวะกันก่อน
ให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครเพียงสักคน
ที่น่าจะฉีดเต็ม คุณเต้ย คุณเต้ยไปบนเวที